คนไข้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับและต้องการมาทำรากฟันเทียมนะครับจะวางแผนยังไงดีผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับอย่างแรกนะครับที่คนไข้ต้องทราบก็คือคนไข้เนี่ยจะต้องบินมาทั้งหมด2รอบนะครับ รอบแรกที่บินมานะครับจะต้องอยู่ที่ไทยประมาณ2อาทิตย์นะครับซึ่งรอบแรกที่มาเนี่ยสิ่งที่คนไข้จะต้องได้เจอก็คือ 1 จะต้องทำการผ่าตัดนะครับเพื่อทำการผ่าฝังตัวรากฟันเทียมลงไปในกระดูก นะครับหลังจากนั้นเนี่ยหมอจะนัดมา follow up แผลสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อเช็คแผลแล้วก็ตัดไหม นะครับหลังจากจบ2อาทิตย์เนี่ยคนไข้ก็จะบินกลับไปที่ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลานะครับที่เรารอให้ตัวรากฟันเทียมเนี่ยมันยึดติดกับกระดูกให้ดีก่อน เสร็จแล้วหลังจากครบ3เดือนนะครับคนไข้ค่อยบินกลับมาอีกรอบโดยครั้งนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ2อาทิตย์เหมือนกันรอบที่2ที่คนไข้บินมาเนี่ยคนไข้ก็จะต้องทำการนะครับพิมพ์ปากนะครับเพื่อทำการพิมพ์ตำแหน่งของรากฟันเทียม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องรออีกประมาณ1หรือ2อาทิตย์นะครับเพื่อมาใส่ฟันนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คนไข้ต้องรู้ก็คือ1จะต้องบินมาทั้งหมด2ครั้ง แต่ละครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ต้องอยู่นานประมาณทั้งหมด2อาทิตย์นะครับก็จะได้ใส่ฟันเรียบร้อยทั้งหมดพอดีนะครับผมถ้าเกิดคนไข้มีคำถามหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับรากฟันเทียมนะครับก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวหมอวีจะมาตอบให้ใน episode หน้าครับผม